ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
เอิร์ธประกอบอาชีพสุจริต ถึงเวลาก็ไปเสียภาษีให้รัฐ เวลาว่างก็ไปเป็นจิตอาสา เวลามีเลือกตั้ง เอิร์ธก็ไปใช้สิทธิ์ เอิร์ธเป็นคนดีของเมืองไทย เอิร์ธภาคภูมิใจที่สุดในโลกเลยครับพี่จอย พี่จอย ได้ยินไหมครับ ภาคภูมิใจ
ได้ยินแล้วค่ะ ทำตัวเป็นคนดีในสังคมหลายบทบาทน่ายกย่องอย่างนี้เนี่ย สมกับเป็นพลเมืองโลกหรือว่า Globle Citizenship จริง ๆ ค่ะ Globle Citizenship คือความรู้ความเข้าใจในฐานะสมาชิกของสังคม ทั้งในระดับท้องถิ่น ประเทศและโลกค่ะ เพราะมีส่วนร่วมรับผิดชอบในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคม ที่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน และอุดมการณ์ประชาธิปไตย รัฐบาลไทยของเรามีนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกระดับ แล้วก็ปฏิรูประบบความรู้ของสังคมไทย ให้ทัดเทียมมาตรฐานสากลนะคะ นั่นคือแนวทางไปสู่ความเป็น Globle Citizenship แบบ Earth นี่แหละค่ะ ในยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถ้าหากคนไทยเรานะคะ พร้อมที่จะเป็น Global Citizenship เราก็จะสามารถช่วยพัฒนาประเทศ แล้วเราก็จะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันจันทร์อังคารและพุธนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอย AVASADA สวัสดีค่ะ